ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ได้เข้าร่วมกิจกรรมฝึกอาชีพการเกษตรให้แก่เกษตรกร ภายใต้โครงการคืนความสุขให้เกษตรกร และชาวนาสู้ภัยแล้ง โดยมีนางสาวกุลสิริกลั่นนุรักษ์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวคลองหลวงได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และได้แบ่งกิจกรรมออกเป็น2ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ฐานที่ 1 การทำไข่เค็มสมุนไพร และฐานที่ 2 การแปรรูปแหนมเห็ด โดยมีนางสิริกูบชิมจากศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคุ้มน้ำวน ตำบลบางพลับ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ได้มาเป็นวิทยากร ซึ่งโครงการคืนความสุขให้เกษตรกรและชาวนาสู้ภัยแล้ง เพื่อให้เกษตรกรและชาวนาได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการปลูกข้าวให้เหมาะสมกับแหล่งน้ำในพื้นที่ พร้อมสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เกษตรกร และชาวนาที่ประสบปัญหาภัยแล้งได้อย่างมั่นคง และมีความรู้ความสามารถเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจได้ โดยได้ยึดหลักแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 น้อมนำมาใช้กับเกษตรกรและชาวนาให้ปฏิบัติตาม อีกทั้งให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีภายในชุมชน และเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป และด้านของนายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าจากการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ จะเห็นได้ว่าเกษตรกรนั้นให้ความสนใจในการสร้างอาชีพและสร้างรายได้เสริม มาใช้จ่ายในครัวเรือน เนื่องจากขาดรายได้จากอาชีพหลักในช่วงของฤดูแล้ง ซึ่งสอดคล้องกับสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ที่ได้จัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด โดยจัดเก็บข้อมูลจากเกษตรกรตามแบบสอบถาม เพื่อนำไปประกอบการจัดทำแผน เป็นแนวทางในการขับเคลื่อน แก้ปัญหาและสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรต่อไป
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันกุลศิริ กานุรักษ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์คลองหลวงวันนี้นะคะก็มีโอกาสมาลงพื้นที่ที่คลอง12หนองจอกนะคะพร้อมทั้งได้นำโครงการของทางสสส.โดยทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.เฉลิมศักดิ์ พุ่มหิรัญนะคะท่านได้ส่งผ่านมาให้ทางลูกศิษย์ท่านทางลูกศิษย์ท่านก็บอกว่าให้เราคืนความสุขให้กับเกษตรกรและชาวนาซึ่งในช่วงนี้เป็นอยู่ช่วงที่ระหว่างชาวนาเองก็คือเจอภัยแล้งนะคะไม่สามารถที่จะทำนาได้นะคะน้ำไม่มีทางเราก็เลยคิดว่าควรจะทำอะไรที่เป็นการคืนความสุขให้เกษตรกรและชาวนาดีนะคะพื้นที่หนองจอกก็ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน2ที่นะคะที่เราได้โครงการมานะคะ เราก็มาจัดกิจกรรมโดยมาสอนให้ ชาวบ้านเนี่ยรู้จักที่จะทำอาชีพเสริมนะคะ ก็ประกอบด้วยการเดิมจะเพาะเลี้ยงเห็ดแล้วเอาเห็ดเนี่ยมาแปรรูปเป็นแหนมนะคะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งก็คือทำแหนมจากเห็ดแหนมตุ้มนะคะ3 วันก็จะทานรับประทานได้หรือจะทำขายได้นะคะ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการทำไข่เค็มใบเตยนะคะ ซึ่งเราทราบว่าชาวนาหลายท่านก็มีการเลี้ยงเป็ด ตอนนี้ไข่เป็ดก็มีประโยชน์ค่ะ ก็เอามาทำไข่เค็มนะคะ โดยมีกรรมวิธีที่ง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ตอนนี้ก็คือถ้าอยากเห็นเดี๋ยวกิจกรรมก็ไปถ่ายรูปได้ ซึ่งขณะนี้กิจกรรมก็ทางชาวบ้านเองกำลังทำอยู่นะคะ นอกจากนั้นนะคะในกิจกรรมของเราเนี่ยเรายังมีการแจกเมล็ดพันธุ์ผัก นะคะ ให้ไปปลูกเป็นผักพืชผักอายุสั้นเนี่ยระหว่างการ ว่างจากการทำนานะคะ ปลูกพริกปลูกมะเขือใบ กะเพราซึ่งเราก็สนับสนุนพันธุ์โดยโครงการนี้เองก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางท่านพัฒนาการอำเภอปากเกร็ดนะคะ คุณเยาวนิช กนุรักษ์นะคะ ในการนำวิทยากรเนื่องจากว่าเราทำครั้งแรกที่ปากเกร็ดเราก็เลยนำวิทยากรเนี่ยมาช่วยสนับสนุนทางนี้นะคะ ทางหนองจอกด้วย